สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้เราจะมาทำยำไส้ตันรสเด็ดกันนะครับผม ขั้นตอนแรกนะฮะ ตั้งน้ำก่อนนะครับ แล้วก็ใส่เกลือลงไปนะครับ หนึ่งช้อนโต๊ะครับผม เราก็จะมาใส่ตะไคร้นะครับ สามต้นครับผม รอจนน้ำเดือดนะครับ เดี๋ยวเราใส่ไส้ตันลงไปนะครับ เราจะทำการล้างเรียบร้อยแล้วนะครับ ไส้ตันชุดนี้ก็ แปดขีดนะครับ ที่จริงซื้อมา หนึ่งกิโลนะครับ แต่แบ่งอีก สองขีดไปใช้ ในการทำไส้ตันทอดกระเทียมนะครับ ก็เลยใช้แค่ แปดขีดนะครับผม สรุปแล้วไส้ตัน แปดขีดครับผม ระหว่างที่เรารอ ไส้ตันสุกนะครับ เดี๋ยวเรามาเตรียมเครื่องเคียงกันนะครับผม ซอยหอมหัวใหญ่ก่อนนะครับ หอมหัวใหญ่ใช้หนึ่งลูกนะครับ ต่อมาก็จะเป็นมะเขือเทศนะครับผม สองลูกครับผม ต่อมาก็จะเป็นขึ้นช่ายนะครับ แล้วแต่ความชอบนะครับ ขึ้นช่ายนะครับ ต่อมาก็จะเป็นพริกชี้ฟ้าแดงนะครับ ใส่ลงไป สิบห้า เม็ดนะครับ ใครชอบเผ็ดก็สามารถใส่เยอะกว่านี้ได้เลยนะครับ เราก็จะทำการตำนะครับผม ครับผมเป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็จะมีมะเขือเทศนะครับ หอมหัวใหญ่นะครับ ขึ้นช่ายนะครับ แล้วก็พริกชี้ฟ้าแดงตำนะครับ แล้วก็มะนาวหนึ่งลูกนะครับ หลังจากต้มไส้ตันเสร็จแล้วนะครับ ใช้เวลาในการต้มนะครับ ยี่สิบ นาทีนะครับทุกคน เราก็จะทำการตักมาพักให้เย็นก่อนนะครับ ก่อนที่จะทำการหั่นนะครับผม หน้าตาก็สวยงามเลยนะครับ ต่อมาก็จะทำการหั่นไส้ตันนะครับผม เวลาทุกคนหั่นนะครับ หั่นให้พอดีคำนะครับ ชอบคำใหญ่ก็หั่นชิ้นใหญ่ๆนะครับ ชอบคำเล็กก็หั่นชิ้นเล็กๆนะครับ เอาแบบกรุบๆเลยนะฮะทุกคนครับ นี่ฮะ ไส้ตันของแท้ต้องตันอย่างนี้นะครับ ไส้ตันที่ผมซื้อมานะครับ ก็หนึ่งกิโลก็ราคาหนึ่งร้อยเก้าสิบบาทนะครับ ณ ราคาปัจจุบันนะครับ ครับผมหั่นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมาทำขั้นตอนการ ลงน้ำยำแล้วนะครับ ใส่น้ำตาลปี๊บลงไปนะครับผม น้ำตาลปี๊บก็ใช้สี่ช้อนโต๊ะนะครับ ต่อมาก็จะเป็นน้ำปลานะครับ น้ำปลาใช้หกช้อนโต๊ะนะครับทุกคน ต่อมาก็จะเป็นน้ำกระเทียมดองนะครับ น้ำกระเทียมดองใช้ สี่ช้อนโต๊ะนะครับ ใส่ลงไปเลย เราก็จะมาทำให้น้ำตาลปี๊บนะครับ ละลายไปกับ น้ำปลากับน้ำกระเทียมดองนะครับทุกคนครับ เอาให้ละลายเลยนะครับ เราก็จะมาใส่พริกชี้ฟ้าแดงนะครับ ที่เราตำไว้นะครับ ตอนนี้กลิ่นก็เริ่มมาแล้วครับ หอมมากๆเลยครับทุกคน เปรี้ยวปากนะครับ ใส่มะเขือเทศลงไปเลยนะครับ แล้วก็หอมหัวใหญ่นะครับ ตอนนี้ก็ หอมมากนะเปรี้ยวปากเลยครับทุกคน ต่อมาเราก็จะมาใส่มะนาวนะครับ ที่จริงมะนาวหนึ่งลูกไม่พอนะครับ ใช้สองลูกไปเลยนะครับ ถ้าชอบเปรี้ยวก็ใส่สามารถใส่เพิ่มได้เลยนะครับ แต่ผมจะใช้อยู่ที่สองลูกนะครับทุกคนครับ เติมมะนาวลงไป โอ้โห กลิ่นยิ่งหอมมากเลยทุกคน เปรี้ยวปากมากเลยตอนนี้นะครับ เดี๋ยวเราก็มาใส่ไส้ตันนะครับ ที่เราหั่นทิ้งไว้นะครับ ตรงนี้นะฮะ โอ้โห คลุกเคล้าให้เครื่องเข้าไปถึงไส้ตันเลยนะครับ ทุกคนครับ เอาแบบให้นัวๆแซ่บๆเลยนะครับ ในขั้นตอนนี้นะครับ เราก็ใส่ขึ้นช่ายลงไปเลยนะครับ เพิ่มความหอมและสีสันนะครับ ทำยำนี่ขาดไม่ได้เลยนะครับ ขึ้นช่ายนะครับ สำหรับตัวผมก็ชอบอยู่แล้วนะฮะ ขึ้นช่าย อื้อหือ กลิ่น กลิ่นมาแล้วทุกคน นี่ครับผม เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ตักใส่จานได้เลยนะครับ หืม น่ากินจริงครับทุกคน อื้อหือ รสชาตินี้กรุบๆเลยนะทุกคน เผ็ดเปรี้ยวหวานนะครับ สามรสครบเลยนะครับทุกคน สูตรนี้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งสูตรไว้ในคอมเมนต์นะครับ ใต้คลิปเลยนะครับ สามารถเอาไปทำเป็นกับแกล้มนะครับ ได้เลยนะครับ เพื่อนฝูงมาที่บ้านก็สามารถทำได้เลยนะครับ สูตรนี้เลยนะครับ อร่อยแน่นอนเลยนะฮะ หากชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ